ผมสิวัดต้นยางนานี่นะครับ ปลูกปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นยางนาที่เอามาจากอาจารย์มหาคำปรากโม จากคณะตำบลตะโกน เอามาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแต่มาปลูกปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ อ่าตอนนี้ โค่นต้นไม้ต้นนี้ใหญ่สำไหนนะครับ มาเบิ่งมาเบิ่งมาใกล้มาใกล้ๆหก โค่นต้นนี้หกสิบเจ็ดเส้น ร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรหกสิบเจ็ดนิ้ว หกสิบเจ็ดนิ้วอ่า เนี่ย ประมาณหกสิบเจ็ดนิ้ว อ่าจุดจุดนี้ประมาณเท่าไหร่ โค่นหกสิบเจ็ดนิ้ว ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อ่าจุดนี้สูงระดับหัวเท่ากับประมาณร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่ร้อยยี่สิบห้าเส้น หรือสี่สิบเก้านิ้ว ต้นยางนาสิบสองปีนะครับ ต้นยางนาสิบสองปี สูงประมาณสามสิบเมตร แต่ต้นไม้มันใหญ่บ่เท่ากัน เข้าใจว่าอาจจะ ได้ธาตุสารอาหารแย่งกัน ใหญ่สลับหน่อย บำเน็จชาวนาบำนาญชาวบ้าน ปลูกครบยี่สิบห้าปีนี่สามารถ ตัดขายตัดใส่ ได้นะครับเพราะว่ากฎหมายใหม่เขา รัฐบาล ประกาศให้ ใส่ได้นะครับที่มีโฉนดมีกรรมสิทธิ์ที่ดินทำกินเจ้าของ ไม่ที่ห่วงห้ามแต่ก่อน นี่ยกตัวอย่างต้นยางนาที่ผมปลูกครบสิบสองปีนี้นะครับ ส่วนใกล้ๆเนี่ยปลูกได้ห้าปี แต่สี่ต้นเนี่ยปลูกได้สิบสองปีนี้ครับ ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์มหาคำปรกโม ปัจจุบันท่านเป็นเจ้าคณะตำบลตะโกน เมตตามอบ พันกาไม้ให้ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแต่ผมมาปลูกลงดินนี่ แต่ก่อนจุดนี้เป็นธงไฮธงหน้า ตอนนี้กับยังเป็นธงไฮธงหน้านะครับแต่ผมอายุใสอยู่แถวนี้ ไม่บ้านพักอยู่นี่ก็ได้เบิ่งได้แนมตลอด